สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพลงพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผม พี่ฟิวนะครับพี่ฟิวนะครับจากช่องลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ แนะนำวิธีการง่ายๆนะครับจะมาสอนวิธีการ สร้างช่อง YouTube นะครับ สร้างช่องYouTube นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ YouTube Premium มานะครับแบบทดลองใช้นะครับแบบนี้ครับ ครับ ก็ได้มานะครับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง เป็นYouTube ไม่มีโฆษณานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติผมเปิดช่องผมแล้วก็ได้ ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมเปิด ลองนะครับ ลองเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ เพลงของนะครับเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ จะไม่มีโฆษณาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นนะครับผมขอเปิด นะครับ แล้วก็ สมมุติว่า คุณอยากสร้างช่อง YouTube ใหม่นะครับ ช่องใหม่นะครับ มาที่โลโก้ของคุณตรงนี้ครับเนี่ยบางคนก็อยู่ด้านบนนะครับ บางคนก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ กดไปที่โลโก้ของคุณนะครับที่เขียนคำว่าคุณตรงนี้ครับ ไปปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาแตะที่สลับบัญชีตรงนี้ครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็มันบอกว่า พบบัญชีนะครับ พบบัญชี พบปัญหาในการลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้แบบนี้ครับ แล้วก็มาที่กดปุ่ม รอครับรอ นะครับ ตรงนี้รอนะครับ รอก่อนนะครับ ตรงนี้รอนะครับ รอว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาแบบนี้ก็ ยืนยันว่าเป็นคุณนะครับ กดตามต่อไปนะครับ หรือ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะ สร้างช่อง YouTube ใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ออกไปก่อนนะครับ ออกไป นะครับ โอเค ครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะ นะครับ สมมติ ผมจะสร้างช่อง YouTube ใหม่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยว นะครับ สร้างช่อง YouTube ใหม่นะครับ ช่องหลักก็คือช่องนี้นะครับของผม ช่องหลักก็คือช่องนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ กดที่ปุ่มบวกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเนี่ย กดไปเลยครับ แตะไปเลยนะครับ มันบอกว่ายืนยันว่าเป็นคนนะครับแตะที่ ลายนิ้วมือก็ได้ครับ โอเคครับ ลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือนะครับ ก็ เนี่ยมากดที่คุณจะ อันนี้มันมีกรณีที่คุณจะ มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลืมอีเมลนะครับ ถ้าคุณจำอีเมลได้ก็คุณพิมพ์ไปเลยครับ ตรงนี้ครับ แต่นี่นะครับผมจะมา สอนสร้างบัญชี YouTube ของตัวเองนะครับ แตะที่สร้างบัญชีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แตะไปเลยนะครับ กดแตะปุ๊บ แล้วมันจะมี สำหรับ ใช้งานสำหรับการใช้งานของส่วนตัวฉันนะครับ ส่วนตัวของฉัน แล้วก็สำหรับธุรกิจของฉันนะครับ ผมแนะนำ นะครับ ถ้าว่า คุณจะใช้ในการ บันทึกเสียง บันทึกเพลง อัดเพลงลง YouTube อัด เพลง ร้องเพลงลง ศิลปินร้องเพลงลง YouTube ร้องอะไร บันทึกเสียง บันทึกเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม แนะนำวิธีการสร้างช่อง YouTube นะ ง่ายๆนะ สมมุติว่าคุณจะสร้างช่องนะครับสำหรับลงเพลงของคุณเนี่ยสักเพลงหนึ่งนะครับช่องของคุณโดย อัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับธุรกิจไปเลยครับ ตรงนี้ครับ กดแตะนะ สมมติผมจะเอาแบบธุรกิจก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมเอาไป ธุรกิจนะโหแตะเข้าไปนะครับ สำหรับงานหรือธุรกิจของฉันนะครับ ตรงนี้ครับ แตะเข้าไป ปุ๊บนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มันจะมี ป้อนชื่อของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับป้อนชื่อของคุณ กดเข้าไปแล้วก็ป้อนไปได้เลยนะครับสมมติ นะครับ สมมติผมจะ แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมจะ โอเคนะครับ แล้วก็ อันนี้ นะครับ โอเค อันนี้ผมจะ ป้อนไปแบบ นี้นะครับ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมจะ แบบนี้นะครับ S นะครับ โอเคนะครับ ผมจะป้อนไว้ว่า โอเคนะครับ ผมจะ แบบนี้นะครับ โอเค สมมุติว่าผมป้อนชื่ออันนี้คือนามสมมุตินะครับช่องจริง ช่อง YouTube จริงๆผมมีอยู่แล้วนะครับ คือลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel นะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ที่ผม ลง YouTube อยู่เป็นประจำนะครับ ช่องที่ผมทำอยู่นะครับ ที่ผม ลง เพลงอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่องหลักผมคือลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตาม นะครับ ช่อง YouTube ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค นั่นคือช่องหลักของผมนะครับ ของ ลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel ใน YouTube นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการสอนสร้างช่อง YouTube นะครับ โอเค สมมุติว่าเราใส่ชื่อเราลงไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่ชื่อเราลงไปแบบนี้เสร็จแล้วเรากดปุ่มตัดไปได้เลยครับ ตัดไปนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ กดไปได้เลย ครับ แตะไปได้เลยปุ๊บนะครับ เราแตะมาเสร็จแล้วนะครับ ใส่วันเดือนปีนะครับ ใส่วันเดือนปีของคุณนะครับของคุณ นะครับ ผมเกิดวันที่12นะครับ12แล้วก็เดือนสิงหาคมนะครับ โอเค สิงหานะครับ กดเข้าไปแล้วก็ปีนะครับ2543นะครับผม พุทธศักราช2000นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมขอเลือกเป็นเพศ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ คุณก็เลือกเพศหญิงนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เลือกเพศชายนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ วันเดือนปีเนี่ยคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ นะครับพศไหนคุณต้องจำได้นะครับ คุณต้องอันนี้00นะครับ คุณต้องใส่แบบนี้2020นะครับ3030 4040 3000 4000คุณต้องใส่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เดือนวันเดือนปีคุณอ่ะ คุณต้องใส่นะครับ ให้ตรง ให้ตรงนะครับ ให้ตรงนะครับ คุณต้องใส่ให้ตรงนะครับ โอเค ส่วนเพศนะครับ เพศเนี่ย ผมจะเลือกเป็น ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมเลือกเพศชายก็แล้วกันนะครับ โอเค นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดตัดไปได้เลยนะครับ ตัดไปนะครับ ตรงนี้ครับ กดตัดไปนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็บัญชีนะครับ บัญชีเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่นะครับ เนี่ย ผม ก็ จะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเลือกอันแรกหรือว่าจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ โอเค ผมจะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันนะครับฟิลปานมิวสิกนะครับอันนี้ผมสร้างให้ดูนะครับ ผมสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค เลือกบัญชีนี้นะครับ เลือกหรือว่าคุณจะสร้างเองก็ได้นะครับสร้างเอง นะครับ สร้างเองนะครับ สร้างเองผมแนะนำให้ ดูตามเขานะครับ เขาบอกว่าคุณใช้ตัวอักษรและตัวเลขและจุดได้นะครับ ผมก็ขอใช้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ฟิลปานมิวสิกนะครับ แล้วก็ จุดนะครับ แล้วก็80นะครับ80นะครับ แล้วก็กดตัดไปนะครับ ดูว่าได้ไหมนะครับ ดูว่าได้ไหม นะครับ แล้วก็กดตัดไปตรงนี้ครับ ดูว่าได้ไหมนะครับ ตัดไปเลยครับ ได้นะครับ ได้ โอเค เดี๋ยวผมย้อนกลับก่อน นะครับ เนี่ยครับจำไม่ได้นะครับฟิลปานเนี่ยครับจำไม่ได้นะครับ จุดแล้วก็เป็นศูนย์อ่ะ บัญชีนี้คือบัญชีของคุณเลยนะครับ จำ Gmail ที่คุณสร้างให้ได้นะครับ อันนี้ Gmail นะครับ คุณจะเลือกตามที่เขากำหนดให้หรือว่าคุณจะสร้างเองก็ได้นะครับ Gmail เนี่ย ผมสร้างเองนะครับ ผมก็กดแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมสร้างใหม่ เดี๋ยวผมสร้างใหม่ครับสร้างใหม่กด ครับก็ กดสร้างใหม่นะครับสมมุติว่าฟิลนะครับ แล้วก็ ฟิลนะครับ ก็ ครับนี่ครับ สมมุติว่า นี้นะครับ จุดนะครับ จุดแล้วก็80แบบนี้นะครับจุด80แบบนี้ สมมุติว่าคุณสร้างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับฟิลปานมิวสิก80นะครับ สร้าง นะครับสร้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับ เอาไหมนะครับสมมุติ ย้ำนะครับฟิลนะครับแล้วก็ ปานนะครับแล้วก็ music นะครับแล้วก็ sound นะครับ แล้วก็จุด จุดนะครับจุดแล้วก็ ตัวเลขนะครับตัวเลขนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับ80นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ ฟิลปานมิวสิกซาวจุด80นะครับ อันนี้คือ Gmail ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้สร้าง Gmail ขึ้นมาเองดีกว่านะครับแล้วก็จำให้ได้นะครับว่าอีเมลเราเนี่ย ช่องเราเนี่ยใช้อีเมลนี้หรือเปล่าจำไม่ได้เลยนะครับจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ หมดสิทธิ์ที่จะเข้าช่องเรา สมมุติว่าคุณเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับเปลี่ยนมือถือ คุณไม่สามารถเข้าช่อง YouTube ของคุณได้ถ้าว่าคุณ จำอีเมลที่คุณสร้างเองไม่ได้นะครับอันนี้ เป็น YouTube ที่ถ้าคุณ ทำช่อง YouTube เพื่อ ร้องเพลงเพื่ออัดบันทึกเพลงช่องนี้นะครับ ช่องนี้จำอีเมลของคุณให้ได้นะครับว่า อีเมลของคุณอะ ใช่อีเมลนี้หรือเปล่าใช่อีเมลนี้นะครับ อะไรแล้วคุณก็พิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ลงไปใน YouTube ว่าอีเมลนี้แหละรหัสอะไรก็ ตั้งเอาเองนะครับโอเคจำอีเมลนี้ให้ได้นะครับ อีเมลที่คุณสร้างสมมติว่าลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel นะครับอีเมลนี้ฟิลปันมิวสิกซาวจุด80นะครับก็ พอได้โทรศัพท์มาใหม่ก็ใช้ฟิลปันมิวสิกซาวจุด80อีเมลนะครับแล้วก็ป้อนรหัส ของช่องลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel ช่อง YouTube รักเดียวใจเดียว Channel มันก็จะโผล่มานะครับมันก็จะเข้าใช้งานได้เราก็ลงต่อไปได้ลงโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นตำใหม่ทั้งหมดนะครับโดยที่ไม่ต้อง บันทึกเพลงใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผม ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ บอกวิธีไว้ให้นะครับจำอีเมลของคุณให้ได้ ถ้าอีเมลที่คุณสร้างช่อง YouTube แล้วก็คุณอยากจะ ใช้ช่องของคุณเองนะครับ ไม่อยากสร้าง วิดีโอใหม่นะครับ ก็ จำอีเมลที่คุณสร้างเองให้ได้นะครับ ว่า จำอีเมลแล้วนะครับจำรหัสให้ได้ด้วยนะครับจำรหัส ให้ได้ด้วยนะครับ รหัส Gmail
ตัดลงไปเรียนนั่นดีนั่นดี
นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กดตัดไปได้เลยนะครับ กดตัดไป ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ โอเค เราก็ อันนี้ไม่ได้นะครับ กดแบบนี้นะครับ กดแบบนี้
ช่วงนี้พบกับไต้ฝุ่นป่านเพชรและนุชชีเศรษฐนันท์ในละครชีวิตดุจเล่ดาวดวง จบแล้วช่วงข่าวภาคค่ำต่อด้วยรายการ
กดแบบนี้ พอได้แล้วแบบนี้นะครับ พอได้แล้วแบบนี้ อีเมลมันต้อง อีเมลนะครับ อีเมล มันต้องติดกันแบบนี้นะครับ ฟิลปันมิวสิกซาวนะครับ.80นะครับ โอเค พอได้แล้วแบบนี้นะครับ คุณก็กดตัดไปได้เลย กดตัดไปนะครับ แล้วก็สร้างรหัสนะครับ สร้างรหัส แล้วก็ ผมจะเอา อันนี้ก็ได้นะครับฟิล นะครับ สมมติฟิลฝนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราไป อันนี้ผม จะไม่ดูนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเอาใหม่ ฟิล นะครับ แล้วก็ ฝนนะครับ แล้วก็เบอร์ของเรานะ รหัสนี้นะครับ รหัสของผมคือนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กดตัดไปได้เลยนะครับ กดตัดไป เพื่อยืนยันคำตอบนะครับ กดตัดไป แล้วก็มาแล้วครับ มันบอกว่าบันทึกรหัสลงใน Google ไหมนะครับ บันทึกนะครับ บันทึกนะครับ เนี่ย บันทึกนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็กดตัดไปได้เลยนะครับ เนี่ย ฟิลปันมิวสิก ซาวนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
น้าว่า น้ากลับไปอยู่กับแพนเค้กดีกว่านะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เพิ่มตัว C ไป เดี๋ยวเพิ่มตัว C ไป นะครับ โอเค แล้วก็กด เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด เหมือนเดิมนะครับ กดตัดไปเลย นะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ กดเหมือนเดิม กดไป นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด รหัสนะครับ รหัสนะครับ แล้วก็ กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย กดไปเลยนะครับ เนี่ย กดไปเลยนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร โอเคนะครับ อันนี้ ผมจะนะครับ แล้วก็กดตัดไปนะครับ กดตัดไป กดตัดไปนะครับ โอเค อันนี้คือมาแล้วครับ ฟิลปานมิวสิกสาวนะครับ โอเค เบอร์ อันนี้เลยนะครับ อันนี้คืออีเมลง่ายๆเลยนะครับ Gmail ก็คือฟิลปานมิวสิกซาวนะครับ โอเค .80 slash .gmail.com นะครับ ฟิลปานมิวสิกซาว .80 slash
น้าไม่อยากรบกวนคนอื่น
gmail.com นะครับ อันนี้คือ Gmail ที่เราใส่ช่องเดิมของเรานะครับ อันนี้ Gmail ที่เราสร้างเองเราจำง่าย นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้กดถัดไปได้เลยครับ กดตรงนี้ครับ กดไปเลย นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลนะครับ ข้อมูลในการเนี่ยนะครับ กดยอมรับได้เลยครับ ยอมรับ อันนี้คือ ยอมรับเงื่อนไขของYouTube ของเรานะครับของช่องของเราเอง นะครับ อันนี้ก็ เป็นง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการสร้าง ช่องของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่เข้าใจยังไงก็ สอบถามได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทีละ คำถามนะครับ โอเค อันนี้รออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวนะครับ รอนะครับ
น้า
รออย่างเดียวครับ
ด้วยนะที่ทำความลำบากให้กับเริ่ม
อันนี้คือสร้างบัญชีไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้สร้างช่องของ YouTube นะครับ เรากดสร้างช่องอีกทีหนึ่งตอนที่ว่ามัน มีบัญชีของเราแล้วนะครับ เรากดสร้างช่องอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่เป็นเพื่อน
นะครับ
ดีไม่ดีเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ด้วยเลย
เดี๋ยวผม พาไปดูวิธีขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้มันบอกว่ารอสักครู่นะครับ โอเครอมันนะครับรอเขานะครับ รอเขา นะครับ อันนี้ ง่ายๆ รออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมัน นะครับ โอเค รอครับรอ
คุณเลิกคิดดีแล้วเหรอคะ
รออย่างเดียวนะครับ อันนี้รออย่างเดียว นะครับ
แกพูดเหมือนว่ากลัวแก มากเลย
เห็นไหมครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ มันจะเขียนว่าสร้างช่อง อยู่ เห็นไหมครับ นะครับ
ก็ทยอยกลับเข้าไปในบ้านลานชัยกันหมดแล้ว เขารังเกียจแก
ฟิลปานมิวสิกซาวนะครับ ก็นี่ครับคือ สลับช่องนะครับ สลับช่อง
บ้านผมมากอยากกลับไปตายที่บ้านเกิด แต่ชีวิตเนี่ย แกไม่มีทางได้กลับไปที่บ้านลานชัย
กดมาที่ช่องนี้ก่อนครับ กดกลับมาที่ช่องหลักนะครับของเรา นะครับกดกลับมาที่ช่องหลักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ทีนี้ครับมาแก้ปัญหาว่าพบปัญหาบัญชีของคุณนะครับ ก็ ออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชี ไปที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ย กดที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ
นาว่า คนบ้านนี้ต้องรังเกียจน้า
การตั้งค่าตรงนี้ครับ กด
ให้เวลาพวกเขาปรับตัวหน่อยนะครับ
เข้าไป การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่บัญชี นะครับ บัญชีนะครับ แล้วก็ กด บัญชีไหนวะ บัญชีนี้นะครับ บัญชีนี้คือบัญชีอะไร โอเค ออกไปก่อนนะครับ บัญชีนี้คือบัญชี ของอะไร อันนี้คือ ลูกทุ่งรักเดียวใจเดียวนะครับ บัญชีนี้ไม่ใช่นะครับนำออกเลยนะครับ นำออกปุ๊บ ครับกดนำออก นะครับแต่บัญชีนี้อย่านำออกนะครับเพราะว่า เราใช้อยู่นะครับ ลองไปดู นะครับวิธีการดูบัญชีนะครับเนี่ยดู เนี่ยบัญชีนี้เราจะอยู่นะครับเราไม่ต้องนำออกนะครับ โอเคนะครับ บัญชีที่มีปัญหานะครับนำออกได้เลยนะครับ บัญชีนี้นะครับ ก็ บัญชีที่มีปัญหาเดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ บัญชีนี้นะครับบัญชีนี้ก็ นำออกได้เลยนะครับนำออกปุ๊บ กดนำออกนะครับกดนำออกแล้วก็ บัญชี นะครับ บัญชีไหนวะนะครับบัญชีนี้อย่านำออกนะครับ ถ้านำออกแล้วช่อง YouTube ของเราจะเข้าไม่ได้นะครับ นำบัญชีนี้ออกก่อนครับบัญชีนี้นะครับ ก็ กดเข้าไปดูก่อนครับว่ามันมีปัญหาไหมนะครับ กดเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามัน พบบัญชีที่ เข้าได้ปกติไหมนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เรา นำออกเลยนะครับนำออกเลย กดนำออกครับกดนำออก ปุ๊บนะครับกดนำออก โอเคนะครับทีนี้เรามาดูกัน ออกไปก่อนนะครับออกไปก่อน ครับออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เข้า YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแตะเข้าไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเข้าไปครับใน YouTube อีกครั้งหนึ่ง ครับเนี่ยครับ กดเข้ามานะครับ ดูว่ามันเข้าได้ไหมนะครับปกติไหม แล้วก็ กดเข้ามาที่รูปของเราอีกครั้งหนึ่งโลโก้ของเราครับแตะเข้ามาแล้วก็ลองสลับบัญชีดู นะครับลองสลับบัญชีดู นะครับ กดสลับบัญชีครับว่ามัน ขึ้นบัญชีมีปัญหาอยู่ไหมนะครับเนี่ย โอเคครับอันนี้คือไม่มีปัญหาแล้วนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการแก้ไข ช่อง YouTube มีปัญหาหรือว่าวิธีการสร้างช่อง YouTube ใหม่ นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้เดี๋ยว วิดีโอต่อไปผมมีอะไรมาแนะนำก็เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันต่อไปนะครับ ฝากติดตามช่องลูกทุ่งรักเดียวใจเดียว Channel นะครับด้วยนะครับ และ ผิดพลาดประการใดผมก็ กราบขออภัยนะครับในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
ยาลองเพื่อผิวสวย สวยจริง
เมล็ดซอม่วงเหรอที่ทำให้คนเก็บคุณไม่อยู่นิ่ง
เมล็ดซอม่วงน้ำตาลน้อยลง
<laughs>